แล้วเพิ่นขอไปอยู่กับเอื้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นย้าน เพราะว่าอยู่ในโรงงานมันจะมีคนแก่อยู่สองคน แล้วก็มีเด็กด้วย เพิ่นย้านติดโควิด เพิ่นก็เลยเอาไปอยู่กับเอื้อยเพิ่น ไปพักอยู่ข้างนอก แล้วก็ไปกักตัว แล้วผลปรากฏก็ตรวจบ่เจอดอกพี่น้อง เป็นไข้หวัดใหญ่เนาะ ไข้หวัดใหญ่ธรรมดา แล้วก็วันที่ 16 จั่งสิเข้ามาเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้น่ะว่าบ่มีงาน ถ้างานใหญ่ๆ น่ะคือรับบ่ได้ จะรับได้แค่งานอยู่ 400 300 500 600 นี่จะรับได้อยู่ สองสามคนนะ แต่ว่างานเป็นพันรับบ่ได้เลย มันแบบว่า 1,000 นี่ถ้าเวลาที่ว่าลูกค้าต้องการยาวๆ แหน่ก็รับได้เนาะ แต่ถ้าว่างาน 4-5,000 แล้วต้องการเอาเร็วนี่ คือรับบ่ได้เลย เพราะว่าคนงานบ่มีแล้ว ถ้าทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติน่ะ อาจจะได้รับสมัครคนงานใหม่เข้ามาอีกเนาะ พี่สาวก็ดูอยู่ เม้นอยู่จ้า ว่าซั่นเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาดูนะคะ 2 ทุ่มสิจีบสาวคำพอง แฟนเพิ่นสิบ่ตีมหื้อ ว่าซั่น <laughs> แม่นบ่อ้ายเอก ระวังเด้ออ้ายเอกเด้อ แฟนเขาบ่ตีดอก แต่แฟนเจ้าสิตีเจ้า <laughs> คุณไพศาลบ่ได้เข้าเวรบ่มื้อนี้ อ้ายไพศาลเข้าเวรอยู่เด้อ เราเลิกยามเช้าเนาะมื้อนี้เนาะ กินข้าวแล้วนอน บ่ตุ้ยให้มันฮู้ไป จั่งซั้นแล้วอ้ายหลังเนาะ ไปหากินข้าวก่อนเด้อครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า อ้ายบุญกองเนาะ โชคดีมีความสุขค่ะ สาวนกสาวทองกลับบ้านละติ ว่าซั่น เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่นเลยเด้ อ้ายเอกเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่นได้ 2 เดือนแล้วนะอ้ายเอก ไปทำงานที่อื่นได้ 2 เดือนแล้ว งานหนักหน่อยครับคุณบุญโฮม ว่าซั่น ในคลิปที่เดียวอะ สู้ๆ นะคะ ช่วงนี้ผู้ใดมีการมีงานก็สู้ๆ เนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะ เข้าครับคุณบุญโฮม เลิกตี 5 ครับผม ว่าซั่น อ้ายไพศาล ดูแลร่างกายกันดีๆ นะทุกคนเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวเนาะ บ่เห็นบ่าวแม่สายเด้เนาะ แต่เก่าเพิ่นบ่พลาดเด้เนาะ ว่าซั่นเนาะ อ้ายปัญญาก็ยังบ่เห็นเนาะมื้อนี้นะ ปองบ่เห็นอ้ายปัญญาเนาะมื้อนี้ ฮ่าฮ่า จีบทุกช่องเลยแหละนะหมอนั่น ว่าซั่น <laughs> ปองก็ว่าอยู่แหละ <laughs> ปองก็เห็นอยู่ ปองเห็นอยู่ทุกช่องเลยเนาะ บ่แม่นเขาจับไปหนังยางแล้วว่า จีบอะไรเนาะ <laughs> จักเด้อเนาะ จีบจะเลยเนาะ ว่าซั่น <laughs> ฮ่าฮ่า บ่าวปัญญาเม้นออกสื่อเต็มๆ สงสัยลาวสิหงุดหงิดว่าซั่น หือ เป็นหยังไงอีก ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อทุกคนว่าซั่นเนาะ เซิญแซ่บเซิญแซ่บจ้า พี่สาวกับพี่ชายเนาะ ขอให้แซ่บๆ เด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ เดี๋ยวปองก็จะได้ลงไลฟ์แล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะยกเวทีให้สาวลาวคนบ้านนอกต่อหาหน้าฮ้านอยู่บ้านนาโมงเด้อทุกคนเด้อเนาะ เดี๋ยวปองสิยกเวทีให้สาวลาวคนบ้านนอกแล้วนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ทั้งย้อนหลัง แล้วก็ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ยังมานั่งเว้านั่งจ่มนำกันอยู่เนาะ นั่งมาฟังอยู่ <laughs> ปองกะมัน เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ว่าง ว่าง จริงๆ ปองว่างนะทุกคน ปองว่างอยู่ แต่ว่ามันอารมณ์มันบ่ได้นะ <laughs> อารมณ์มันบ่ดัง มานั่งไลฟ์สดบ่ได้ บางเทื่อมันคิดหลาย แล้วมันหงุดหงิด แล้วมันหนหวยน่ะ มันมานั่งเว้าบ่ได้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ คนอื่นกันถามข่าวกัน แต่หมอนี่จีบอย่างเดียว ฮ่าฮ่า ว่าซั่น บ๊ายบาย ว่าซั่นเนาะ ราตรีสวัสดิ์ครับสาวปอง ค่ะ ขอบคุณค่ะเนาะ หลับฝันดีกันทุกคนเนาะ หลับฝันดีมีเงินใช้เด้อเนาะทุกคนเนาะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันดีๆ เนาะ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ